เพื่อนหวัดดีค่ะมาเลยมาเลย เมนูใกล้จะเที่ยงวันนี้วัน จันทร์สดใสเราต้องมาซีซาซีซาไปทำสวน ดอกไม้มาแล้ววันนี้อยาก นึกไปนึกมาจะมาบอก นึกอยาก ทานผัดอะไรบ้านเราเราจะมีซีฟู้ด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ วันนี้จะมาซีดซาดจีดจาดจวดจวดกับ ผัดกะเพราเอาให้ โลกถล่มทลายดูสิ ดูพริกก็จะถล่มแล้วหอมกระเทียม ผัดกะเพรา by Vivi นะคะ ไปเก็บผักมาจาก สวนหน้าบ้านแล้วนี่ ใส่หอมลงไปเยอะๆ ใส่กะเพราลงไปเยอะๆ ใส่พริกลงไปใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาวพริกไทยดำ นี่ค่ะ อุปกรณ์การ วัตถุดิบในการทำเราต้องสดๆนะคะ Vivi จะพาไปจวดๆนะคะ ผัด กะเพราทะเลรวม ผัดกะเพราทะเลรวมนะคะ ก่อนเราก็ต้องตั้ง เราตั้งกระทะใหญ่ๆ เอาให้มันจวดๆจัดๆผัดให้จนแห้งนะคะ วิธีเคล็ดลับในการผัด อาหารทะเลผัดทะเลรวมนะคะ จะมีกุ้งมีหอยใหญ่ๆ อุ้ย หอยใหญ่ๆ นี่วิจะน็อก อันนี้เราเอาออกมาจากช่องฟรีซให้น็อกน้ำแข็งไว้ ถ้าอยากให้กรอบนะคะ กรอบกรอบนะคะ เคล็ดลับคือ เอาลงไปในน้ำแข็งนะคะ เอาออกมา 15 นาทีบึ้มลงไปในกระทะ เตรียมพริกหอมกระเทียมผัดให้หอมก่อน เดี๋ยววิจะเอากระเทียม ลงก่อนกระเทียมกับพริกลงก่อนนะลงไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ พระเอกของเราก็มี ซอสหอย1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้1ช้อนโต๊ะถ้าเราตามปริมาณที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แต่วิจะมาไฮเทค เนี่ย จะให้อันนี้ไม่ผัดเปรี้ยวหวาน ถ้าใครอยากได้เปรี้ยวหวานก็ใส่ ซูดอุ่นซาวเวอร์น้ำพริกไปนะคะ แต่ พระเอกนะคะ ขวดนั้นไม่ใช่ขวดน้ำนะคะ อันนี้ไวน์ขาวสำหรับ white wine สำหรับ kochen นะคะ ไม่ใช่ดื่ม เอาลงไปใน 2 ทัพพี เพราะว่าจะทำให้อาหารทะเลกรอบแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เคล็ดลับนะคะ โปรฟรีโปรฟรี อย่าลืมนะคะไวน์ขาวใส่ ผัดกะเพราบ้านเราก็ไม่ใส่หรอกมันแพง <laughs> Vivi จะผัดจวดจวดจะเอาให้กรอบเลย หอม แซ่บๆไปเลยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับบอกไปแล้ว ไปเลยไปจวดจวดไปเลย ตั้งกระทะไปก่อนตั้งกระทะ เดี๋ยวให้ พริก เนี่ยให้พริกหอมๆเคล็ดลับใส่เป็นลูกเป็นลูกโดดไว้ก่อน อันนี้คือส่วนที่หั่นไว้ค่ะ แต่ใบกะเพราเราใส่ทีหลัง แต่นี้เตรียมไว้เฉยๆใบกะเพราเราใส่ทีหลังนะคะ ก็ใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้ค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล by Vivi จวดจวด ผัดกะเพราต้องเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดหอมหอมเค็มเค็มเอาไม่ใช่เค็มเค็ม ไม่เค็มรสกลมกล่อมสิคะสิคะ รับตาเห็ดพนาไม่ใช่ นะคะ คนเราผัดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมใช่ไหมถูกต้อง เพราะว่า Vivi ทำตั้งแต่สมัยร้านอาหารเมอร์เวนวิกตอนนี้เกษียณแล้วว่าไปรับ นี่ทำส่วนตัวนะคะ พอเดือดๆก็จะเอาอาหาร เอาอะไรที่มัน อยากกรอบอะไรก่อนก็เอาปลาหมึกก่อนก็ได้ดู ปลาหมึกอูอ๋อหอย <laughs> ลงก่อนไปเลย เอาปลาหมึกลงก่อน กุ้งอย่าเพิ่งเอาลงนะคะ เพราะว่ากุ้งเขาจะ กุ้งตามหลัง เห็นไหม เคล็ดลับ เอาหมึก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 แว่นเอาหมึกแว่นลงก่อนเอาหมึกแว่นลงก่อน เอาหมึกแว่นลงก่อนนะคะเพื่อน จวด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 อู้เป่ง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 หอมมากหอมมาก จวดจวดไปใครอยากได้ผัดกะเพราราดข้าวสักจานไหม บางคนก็อาจจะทำไข่ดาว ถ้าทำไข่ดาว หรือว่าโอนเนี่ยหรือว่าไม่ต้องมีไข่ดาวก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะ โปรตีนสูงมาก เฉพาะอาหารทะเลนี่ก็โปรตีนสูงค่ะ นี่อาจจะไม่ทำหมด ถ้าทำหมดแล้วก็ใส่แพ็คใส่กล่องเอาไว้ แล้วก็เอามาอุ่นนะคะ เลิศเรอ perfect ป้าคือหอมแท้ อู้จวดจวดมาเลยค่ะ ใครหิวข้าวยกมือขึ้น เคล็ดลับบอกไปแล้วนะทำยังไงให้ อาหารทะเลไม่มีกลิ่น ไวน์ขาวนะขวดนั้นนะไวน์ขาว ซอสหอย ซอสหอย ซีอิ๊วขาวขาดไม่ได้พริกไทยดำนะคะ ไปเลยเพื่อน บ๊ายบายไปก่อนไปลงมือก่อนค่ะ Love you รักทุกท่าน ให้กำลังใจ Vivi ไปเลย ใครหิวก็ยกมือขึ้น เดี๋ยวจะราดข้าวให้ อยู่คนเดียวเนาะ ข้าวก็หุงใส่หม้อนี่แหละ ข้าวก็ดูสิ โปรฟรีหุงข้าวไม่เคยแฉะว่าซาน <laughs> จวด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  Vivi จีวีจวดจวดนะคะ ผัดกะเพรา กะเพราทะเล อาหารทะเล ใส่ไวน์ขาวกรอบกรอบหอม ไปก่อนนะคะ ทนไม่ไหวแล้ว น้ำอะไร น้ำลายหก อุ้ย บ๊ายบาย See you next clip ทำทุกวัน ทำอาหารทุกวันค่ะ